เมนูมักกินได้เสมอ ปิดหน้า <laughs> ใหญ่กว่าหน้าอืม มาพี่น้อง ตอนนี้ใหญ่รถมันก็แซ่บตัว อืม อ๋อ อืม นี่คือส่วนที่เป็นกระเพาะ ของวัวครับ ครัวชัวร์แนสวัสดีครับ เอาพี่น้องมันนี้ได้พี่ นี่ สามสิบกีบครับพี่น้องนี่ อืมแซ่บๆยั่วๆอ่ะลองลองเบิ่ง <laughs> สีกเลยพี่น้อง มา Xin chào hãy ăn cùng nhau. My friend from around the world come to join with me. Mm. My favorite food. อืม อืมแซ่บ ของแซ่บนี่ผมมักนะพี่น้องเนาะ อืม ขาดไม่ได้ อ่ะบุกยังไง <coughs> มา อ่า พี่น้อง แซ่บคัก จังสีเลย มา อืมจังสี มาเด้อครับเด้อทางไกลทางไกล ผู้ใดมัก มาจุน้ำกันพี่น้อง นี่ เลย พี่ <laughs> เออ คักบ่ นี่ อืม จวดจวดเลยพี่น้อง อืม กรุบกรุบ อันนี้ผมแช่น้ำส้มด้วยครับพี่น้อง แช่น้ำส้มสายชูมันจะบ่มีกลิ่นเลย ล้างดีๆแล้วก็แช่น้ำส้มสายชู เราเอามาล้างอีกรอบหนึ่งค่อยมาค่อยเอามาเฮ็ดกิน สุดยอด มา อืมอืม อืม แจ่วขมอำล้ำเสร็จพี่น้อง อืม จวดครับ นี่คือส่วนที่เป็นกระเพาะ ของวัวครับ อืม อืม สุดเท่านั้น กรุบๆดีครับ ตรงนี้อยู่ใกล้ๆกับคันแทนาแหละครับพี่น้อง อันเดียวกันเลย ใกล้ๆกันเลย สามสิบกีบคันแทนา แต่คันแทนามันสิหยาบกว่า อืม อืม ฟินครับ อืม อู้สุดยอดพี่น้อง อืม เมนูมักน่ะกินได้เสมอ ปิดหน้า <laughs> ใหญ่กว่าหน้าอืม มาพี่น้อง ตอนนี้ใหญ่รถมันก็แซ่บตัว อืมอ๋อ อืม อืม แซ่บคัก อู้ สำหรับคนมักเลยพี่น้อง สุดยอดเท่านั้นล่ะ อืม อู้ จวดครับจวดพี่น้องจวด อืมอืม ครับ อืม หมดพอดี สุดท้าย หมดละจะรอไม่ไปเนี่ยพี่น้อง สุดยอด นะ อู้ พริกเฮียเบิด มา อืม ไปขังละอืม อู้แซ่บ ซอยกินไปพร้อมเลยล่ะพี่น้องก็แซ่บ อืม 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 แซ่บหลาย อืม มา สี่หันสุดท้ายท้ายสุดพี่น้อง อู้ น้ำจิ้มสุดยอดเผ็ดสะใจดี อืม อืม มา อืม อู้ โอ้แซ่บเหงื่อแตกหมด สุดยอดเลย มาสุดท้ายท้ายสุดพี่น้อง อืมอืม สิเลย อืม อืม โอ้ อากาศร้อน อ่ะ มื้อนี้ผมก็สำนีพี่น้องเด้อมื้อหน้าถามรูปแซ่บจดจวดมากินในเบื้องไหมครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ <laughs>